สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่นะคะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์วันนี้พามาดูเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ยักษ์ใหญ่คันข้างหลังเรานะคะคันสีขาวตัวนี้เป็นตัว Next Gen นะคะ ตัวรุ่นสปอร์ตนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้เป็น ขับสี่นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูกันเลยนะว่าแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะทำอะไรกันบ้างนะ ค่ะ มาดูแต่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เป็น body มาใหม่ของตัวชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะ ตัวนี้เป็นงาน custom ทั้งหมดนะคะ เป็นการหล่อใหม่ทั้งหมดนะคะ งานก็จะดูแบบเนียบมากๆเลยนะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็จะมีตัวสกู๊ปดักลมด้านบนนะคะ เป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรง แบบเหลี่ยมแบบกว้างนะคะ แบบถี่เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตะแกรงแบบนี้นะ รูระบายอากาศความร้อนได้ดีนะ ถัดมาด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นกระจังด้านหน้า FORD สีขาวตัดดำแบบนี้นะ ลายตะแกรงนะคะ เป็นตะแกรง รังผึ้งแบบนี้เลย ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าหม้อน้ำอยู่ด้านหน้าพอดีเนาะ มีไฟ triple light แบบนี้นะคะ สีส้มตัดกับตัวรถได้ดีมากๆเลยนะ แล้วมาดูที่ไฟหน้านะคะ สวยมากๆนะคันนี้นะคะ ก็เป็น Full แอล อี ดี เลยนะ ไฟ Daytime นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีตัว ไฟโปรเจคเตอร์นะสองชั้นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เป็น แอล อี ดี นะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็ทำการเลี้ยวแบบสวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวถัดมาด้านล่างนะ เป็น อ่าแยกชิ้นกันนะคะ แยกชิ้นส่วนนะ ตัวกันชนด้านหน้านะ ก็จะมีตัว สปอตไลท์แบบนี้นะคะ ห้าดวงเลย ตัวนี้นะทำการเป็นไฟตัดหมอกได้ด้วย แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวได้ด้วยนะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถแบบนี้เลยยาวๆนะ พี่ๆมาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีความ curve ของตัวรถนะ แตกต่างกันนะ ตัวนี้มันจะนูนออกมานะคะ เยอะเลยนะ แล้วก็มีรูระบายอากาศด้านนี้ด้วยนะคะ ตัว แก้มด้านข้างเนาะ ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อของเขานะคะ จะเหมือนตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ อเมริกาเลยนะ สีดำโป่งๆแบบนี้นะคะทำให้ดูบึกบึนและก็ใหญ่เนาะ มาดูที่ล้อแม็กกันดีกว่าค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็ก บิ๊กโปไทนะ ออฟเซ็ตลึกที่ สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นก้านแบบ ลายดาวแบบนี้เลยนะ สีดำขีดเงินแบบนี้เลยนะ ใส่ยางแอมนะคะ ตัวนี้เป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ก็ซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แบบนี้เลย คือใหญ่มากๆนะ แล้วก็ร่องยางค่อนข้างลึกกว้างมาก สามารถลุยในทางขรุขระแบบวิ่งออฟโรดได้ ตัวนี้ใส่ปีกนกนะคะ เป็นของโยงนะ ยางรองแท่นเครื่องก็ติดมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโช้คนะคะ เสริมตัวซับแทงเพิ่มนะคะ ปรับได้แปดระดับนะคะ ตัวนี้นะคะ เสริมความนิ่มนวลให้กับตัวรถเวลาขับไปนะคะ ไม่ได้เกิดความกระด้างนะ เพราะว่าเราใส่ยางตัวนี้ด้วยเนาะ ตัวนี้เสริมเพิ่มเติมขึ้นไปนะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็ติดสติกเกอร์ลายของตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ พี่ๆสามารถติดเติมติดเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราก็ เราก็ใส่ตัวบันไดข้างของ Hamer รุ่น Shadow แบบนี้นะ รุ่น Shadow ตัวนี้เขามีความพิเศษที่เคยบอกนะคะ ตัวนี้เขาจะมีไฟส่องใต้ล่างแบบนี้นะคะพี่ๆนะ เวลาออฟโรดนะคะ พี่ๆลงมานะคะ เจอเศษ พวกกระเบื้องอะไรอย่างนี้ แล้วก็เศษขี้โคลนนะ สามารถดูได้เลยนะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ งาน custom ของเขายังไม่หมดนะ ความแบบว่า curve ของเขานะคะ body นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนแค่ body ด้านหน้ากับด้านท้ายนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สติกเกอร์ลายพาดก็เป็นของตัว Raptor นะคะ แต่ว่าตัวโช้ค sub tank เนี่ยเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดสี่ต้นนะคะพี่ๆนะ ไฟท้ายนะคะก็เป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะ อ่า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟท้ายแบบเวลาเบรกมานะ ก็จะเห็นชัดเจนนะ และตัวไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะพี่ๆรมดำสวยมากๆเลยนะ ด้านท้ายนะคะ กระบะด้านท้ายนะคะ ตัวนี้มีความนูนก็คือว่าเป็นการทำเป็น งาน custom ใหม่ทั้งหมดเลยนะหล่อใหม่ทั้งหมดก็คือว่าจะทำให้ดูมีมิติเพิ่มขึ้น ใส่เป็นตัวครอบแบบนี้ไปเลยนะคะ ในตัวนะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ตัวนี้นะ งานของเขานะคะก็จะเป็นของ เอส เค Body Kit นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยสวยจริงๆค่ะพี่ๆนะ ด้านล่างนะคะ เรามาต่อที่กันชนด้านท้ายเปลี่ยนจากตัวเก่าออก เรามาใส่ตัวของ Hamer รุ่น Nova Series แบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะมีสปอตไลท์เวลาถอยหลังนะคะ แล้วก็มีตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ห่วงโอเมก้ามาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้นะ และด้านล่างนะคะ เราก็ใส่ตัวรองก้อนให้ด้วยเนาะ เพราะว่าตัวนี้ทำการยกสองนิ้วนะ ค่ะถัดมาด้านบนนะคะ เราก็ใส่ตัวโรบาเรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ใส่แบบสวยงามนะ ตัวนี้เป็นของ Hamer นะคะ รุ่น Warrior แบบนี้นะ ลายตะแกรงรังผึ้งนะคะ ตัวนี้พี่ๆสามารถติดตัวนี้เพิ่มเป็นไฟได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนะคะ ของรุ่นสปอร์ตขับสี่นะ มีความหรูหรายังไงนะ หน้าจอด้านคนขับนะคะ ขนาด แปด นิ้วแบบนี้เลย เป็น push start นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ แยกซ้ายขวานะคะ ปุ่ม ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับด้าน หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ หน้าจออยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะ แล้วก็มี Wireless Charger นะคะ แบบไร้สายนะคะ หรือว่าจะมีสาย Type C Type A ได้นะ ระบบเกียร์ หก สปีดนะคะ ตัวนี้นะ พี่ๆสามารถข้ามกระโดดเกียร์ได้เลยนะ ไม่ต้องรอรอบนะ เป็นตัวนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ การดูแลรักษาก็ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว ค่ะถ้าพี่ๆสนใจนะคะในการที่อยากแต่งเป็นตัว Body kit F หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ จะเป็นรุ่นไหนก็ได้ที่พี่ๆอยากได้นะ วันนี้นะคะรีบพามาดูเจ้าตัวสปอร์ตขับสี่เพียงเท่านี้นะรอบหน้านะจะไปดูอะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้รีบฝากเบอร์โทรหน่อยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม หก สี่ ห้า สี่ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ ฟอร์ด By Cherry ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ